ของฝากจากพระยายม เรื่องการอุทิศส่วนกุศล ท่านพระยายม ลุงพุทธ ท่านมาสั่งให้หลวงพ่อบอกลูกหลาน เมื่อวันปาวารณาออกพรรษา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าให้ฟังดังนี้ พระยายมกับท่านลุง หรือนายบัญชี มาเที่ยววันออกพรรษา บอกว่า คนที่ผมจะช่วยได้ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้น ถามท่านว่า ลุงมีข่าวอะไรส่งข่าวบ้างล่ะ ท่านบอกว่า ไม่มี ผมหยุดนรกการสามวัน รู้จักไหม ชาวบ้านเขาหยุดราชการใช่ไหม ท่านหยุดนรกการสามวัน เมื่อวานนี้ คือวันออกพรรษา วันนี้ ปวารณา และพรุ่งนี้ ถามว่าทำไม ท่านบอกว่า วันสำคัญนี่ วันปวารณาผมไม่สอบสวน เลยถามว่า ถ้าเวลาที่ลุงไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวนเขามีอิสระใช่ไหม ท่านบอกว่า ตามปกติ เขาก็มีอิสระอยู่แล้ว ไอ้ที่ไปยืนที่นั่น เขายืนรอคนไม่ให้ลงนรกเท่านั้นเอง คือว่าท่านมีหน้าที่ไม่ให้ลงนรก แต่ก็ต้องไปตามกฎแห่งกรรม ถ้ารู้กฎของบุญนิดนึง ท่านให้ไปสวรรค์ก่อนเลย ท่านจัดอย่างนั้น เลยถามท่านว่า ถ้าเขามีอิสระอย่างนี้ เขาไปได้ไหม ท่านบอกว่า เขาไปไหนก็ได้ ถึงเวลาสอบสวนเขาก็มาเอง กฎของกรรมมันบังคับ หมายความว่า เขาจะต้องถูกสอบสวน ไม่งั้น เขาจะลงนรกทันที ถ้าเขามาที่นั่น ยังมีโอกาสพ้น หรือไม่พ้น ก็ยังไม่แน่ เลยถามท่านอีกว่า ถ้าบรรดาญาติ เขาอุทิศส่วนกุศลให้ เขาจะมีโอกาสได้รับไหม ท่านบอกว่า ถ้าญาติฉลาด ได้รับทุกคน ญาติฉลาด หมายความว่า ทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ ตรงให้คนเดียว อย่าให้คนอื่น แต่ต้องออกชื่อนะ เพราะเวลานั้นยังเป็นเวลาปลอดอยู่ มีสภาพคล้ายสัมภเวสี ก็ถามท่านต่อว่า ทำบุญอย่างไหน พวกนี้จึงจะได้ไปสวรรค์ชั้นสูง มีความสุขมาก มีความสุขน้อย หรือไม่ได้รับเลย ท่านบอกว่า แดนใดไม่มีบุญ ทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่า เพราะเรานี่แหละ เป็นพระแต่หัว แต่พระเหลือง มีไหม นี่แหละทำไปเท่าไรเจ๊งหมด ขาดทุน ท่านบอกว่าอย่างนี้ ทำเท่าไรก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้แก่พวกนั้น เขาก็ไม่ได้รับ เพราะรับไม่ไหว ถ้าทำบุญที่เขตมีบุญน้อย เขาก็มีอานิสงส์น้อย เขาก็มีความสุขน้อย นี่เราไม่ต้องพูดกัน ทำบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่ ที่เป็นบุญมาก ก็ได้รับผลมาก ก็ถามถึงบุญ ท่านบอก สังฆทานดีที่สุด แล้วท่านก็บอกว่า ไปบอกชาวบ้านเขานะว่า คนที่ผมจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้น อย่างสัมภเวสี เปรต อสุรกาย ไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้ แล้วคนที่ลงนรกทันใด ก็ช่วยไม่ได้ เพราะไม่ได้ผ่านสำนักท่าน คนที่ต้องผ่านสำนักท่าน เมื่อผ่านสำนักท่าน ก็ต้องไปคอยอยู่ เลยถามท่านว่า ทำอย่างไร ถึงความแน่นอนจึงจะปรากฏ ลุงช่วยได้ไหม ท่านก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เวลาเขาทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนกุศลให้แก่คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจให้บอกว่า ถ้าบุคคลนี้ยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใด ขอให้พญายมเป็นพยานด้วย ถ้าหากว่าพบเธอเมื่อใด ขอให้บอกเธอ โมทนาเมื่อนั้น ท่านบอกว่า เพียงแค่เท่านี้แหละ ผมก็ไม่ต้องสอบสวน มันโผล่หน้าเข้าไป ผมก็บอกว่า เฮ้ย เขาทำบุญอย่างโน้น มึงโมทนาเว้ย มันก็ไปสวรรค์เลย แค่นี้แหละ ผมก็ไม่ต้องเหนื่อย แล้วหลวงพ่อก็จบการสนทนา ระหว่างท่านพญายมเพียงแค่นี้